ครับ แล้วก็เทถุงออกครับพี่น้องเทกระสอบออก กับทักทายสบายดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกหม่องทุกบอนครับมื้อนี้มา หาหัวอีลอกครับพี่น้องครับ พาแม่พีกมา เพิ่นอยากมาเที่ยวป่าครับพี่น้อง บ่ต้องไปซื้อยาลดความอ้วนครับพี่น้องครับมายางป่าดุๆยางเขาดุๆกระจอยครับพี่น้องครับ มาหาหัวอีลอกครับมื้อนี้ ฝนก็บ่ตกครับ ฝนก็บ่ตกเห็ดก็บ่ออก หัวอีลอกก็เหี่ยวครับพี่น้องก้มสุงุสุงุบอยู่ ฮ้อนแดดหลายครับพี่น้อง สวัสดีค่ะสวัสดีครับแม่พริกอ่ามื้อนี้พาแม่พริกมาย่างเหล่นผู้ครับพี่น้อง มาหาเก็บหัวอีหลอกครับ อันนี้หัวอีหลอกอยู่หลังดานเลยครับพี่น้องครับนี่อยู่หลังดานเลยครับกอนี่ กอนี่อยู่หลังดานเลยครับ อ่อนเบิดเลยครับนั่น อ่อนหมดเลย
ไม่ต้องเอาเนาะเอาไว้ให้มันโต
หัวอีหลอกไปแกงครับพี่น้อง แกงใส่ยอดปักติ้ว ลุงเกาะกะมาให้มาหน้าครับพี่น้อง สวัสดีลุงเกาะสบายดี <laughs> เจ้าของพื้นที่เพิ่นครับ หัวอีหลอกพ่อได้เก็บอยู่พี่น้องหัวอีหลอกอีไล่ ไอ้พี่สิบริยมเอาดอกมันเลยครับจงไว้มันเป็นหมากขยายพันธุ์โดยเมล็ดครับหัวอีหลอก ยีดีถ่ายสำ <laughs> ก็ ก็นี่นี่
อืมได้แต่มัน มันหนามเธอเลย
ครับพี่น้องกอนั่นบักไงเลย
มันก็ได้อยู่แต่มัน
น้ำครับพี่น้องน้ำบนเข้าไปบ่ได้มุดเข้าไปบ่ได้ครับอันตราย
หนาม หนามหลาย
เอาซ้ำเอาได้ครับพี่น้องครับ น้ำไผ่ครับน้ำไผ่ น้ำไผ่หลาย เฮ็ดก็บ่ออกฝนก็บ่ตกเด้อพี่น้องทางกาฬสินธุ์เฮา บ่มีฝนเลยครับ ทางกุชินารายกุดว่าครับพี่น้อง บ่มีฝนจักหยาดครับกรมอุตุว่าสิมีฝนวันที่ห้าเป็นต้นไปกะเมื่อเช้านี่สามสี่หยดครับพี่น้อง เบิ่งต้นไม้ต้นไหลเหี่ยวไว้แล้วพี่น้องเอ้ย มาสิมาหาขูดเห็ดเพาะกะโอ้บ่คือครับพี่น้อง ฝนบ่ห้วยให้ โอ้มีแหมน เอ๊ะลงมาไปปูเอาปู หัวอีหลอกเป็นพืชที่ทนทานได้พี่น้องทนแรงได้ดีครับพี่น้อง ทนแรงได้ดีมาก
หลายตอนตอนนี้หลาย
พอได้เล่มครับพอได้เล่ม ต้นใหญ่พร้อมครับ เดี๋ยวเครือ เครือครับเครือหนาม เครือมันเคิมครับมันเคิม
ก่อย
งกก่อยเครือก่อยเครือ
ก่อย
บาดเจ็บครับพี่น้อง เบาดมถือกบาดหลายเทือแล้วครับ ในแข็งหลุดแงะแค้นเลื่อนไปหมดแล้ว โอ้ ต้นอีเดอ อวบๆเลยครับพูนะ
เดี๋ยวเอามีดมาตัด เอามีดมาตัดกัน
โอ้ตั้งเท่งก้อนหินพูนะ อีหลอกนะโอ้ มื้อนี้แดดบ่จ้าปานใดครับ ฟ้าครึ้ม
ฝากพี่เพาะ
เออไว้หันก่อนพูนะ ทางหลังเจ้าพู โอ้โหทางหลังเจ้าน่ะ
โอ้
ดอก ดอกต้นอีหลอกอีไล่ครับสิเป็นจังซี่แหละครับพี่น้องครับสิมีเม็ด เป็นเป็นร้อยๆเม็ดแล้วครับรอให้มันสุกครับพี่น้องมันสุกลง ฝนลกมามันก็เกิดครับพี่น้องครับ สิขยายพันธุ์ต่อไปครับพี่น้อง เมื่อยพี่น้องเศร้าแดดก่อน เศร้าแดดอยู่กลางดานครับพี่น้อง เป็นดานครับ แล้วมีต้นไม้ต้นหั่งครับพี่น้อง ไม้รัง เป็นร่มโอเอซิสครับพี่น้องเย็นสบายครับพี่น้องเบิ่งเนี่ยหญ้าเพกเขียวชอุ่มเลย ถ้ามีฝนลงมานี่ครับเห็ดก็น่าสิออกครับพี่น้องแต่ว่ามื้อนี้ มาเลาะหาหวยหลอกก่อนครับพี่น้องนี่ได้เป็นกระสอบแล้วครับ กินทั้งยอดกินทั้งใบกินทั้งลำเลยครับ <laughs> มัน มันจะอึดอยากหลายครับ บ่มีเห็ดเพาะแกงใส่ครับ บ่มีเห็ดครับมื้อนี้ แดดเริ่มร้อนแล้วครับพี่น้องแดดเริ่มร้อนแล้ว ฮ้อนฮ้อนจริงๆครับพี่น้องครับฮ้อนหลาย ฮ้อนปานเดือนห้าครับพี่น้อง หัวอีลอกก็ได้หลายอยู่ครับ มื้อนี้มีแผนกมาแบกครับพี่น้อง <laughs> มีแผนกมาแบกครับวันนี้ เป็นจังไง เมื่อยอยู่บ่ ฮะเมื่อยบ่
เมื่อยเมื่อยกว่าหนังหาย
<laughs> อยากมาทดสอบหาเบิ่งครับพี่น้อง มันจังสิได้รู้รสชาติครับว่าพี่น้องมาเมื่อยจังใด <sighs> เมื่อยครับเมื่อย คนครับต้นไม้ จักหมากแหงครับหน่วยเหลืองๆคล้ายๆลูกลำไยครับพี่น้องแต่บ่แม่น โอ้โหเอิ้นซื้อหมากหยัง
เขาสีดากับแห้งแห้งเนาะ
ครับมาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วพี่น้องอ๋อคือขาง มาฮอดเฮือนฮอดซ่านแล้วมาแล้วก็เทถุงออกครับพี่น้องเทกระสอบออก เนี่ยเทกระสอบออกเลย เทออกแล้วก็เฮ็ดมัดพี่น้อง ให้แม่พริกเฮ็ดมัด เฮ็ดมัดไปส่งตลาดครับพี่น้องกินทั้งเปลือกกินทั้งใบครับพี่น้อง ถ้า บ่ส่งให้เขากะ ปอกขายครับพี่น้องปอกปอกขาย อันใดงามกะ เฮ็ดมัดครับพี่น้อง จับเฮ็ดมัดเฮ็ดมัด ถ้าอันใดมันหักมันงอมันน้อยก็ปอกครับพี่น้อง ปอกขายให้พี่น้องเอาไปแกงเฮ็ดกินเลย ยังสิไปเก็บยอดผักติ๋วมาแถมอีกเด้ครับนี่ ว่าแม่นสิง่ายๆเด้พี่น้อง
กว่าละได้
กว่าสิได้เงินเขานี่ ยากเติบอยู่เด้ครับ นะครับเฮ็ดเป็นกำเฮ็ดเป็นกำ กำจักบาทแม่พริก
สิบบาทค่ะ
กำละสิบบาทครับพี่น้อง สัวสิได้เงินสิบบาทครับพี่น้อง หมุนป้าไผ่หนามไผ่บาท ได้การอยู่ครับพี่น้อง เอา หาเงินหาทองจักสิว่าได้ใดเนาะพี่น้อง ถ้าเฮ็ดออกก็สิหาเฮ็ดไปนำเก็บหัวอีหลอกไปนำครับอันนี้เฮ็ดบ่ออกมีแต่หัวอีหลอกอย่างเดียวครับมื้อนี้ จังใดกะฝากเป็นกำลังแรงเชียร์แรงใจในเด้อพี่น้องเด้อ อย่าลืมกดติดตามกด ซับสไครบ์ ให้แน่ครับพี่น้อง คอมเมนต์มาสอบถามได้เด้อพี่น้องเด้อ คอมเมนต์พูดคุยกันได้ครับพี่น้อง บ้านพี่น้องเป็นยังไงฝนตกไปครับพี่น้อง ทางกุดว่ากาฬสินธุ์กุชินารายณ์เฮา ยังแห้งแล้งคือเก่าครับพี่น้อง <laughs> ยังแห้งแล้งเหมือนเดิม หว่านเข้าไว้แล้วก็จักสิรอดบ่รอดครับพี่น้องย่านได้เฮ็ดใหม่อยู่
ก็ได้หลายเด้นี่หอด สองสามร้อยเงินกูละมาก่อนเพราะว่ามันได้
ครับเฮ็ดส่งให้พี่น้องทางเมืองกสิณมาเลยครับให้พี่น้องทางกสิณ ได้กินหวยหลอกงามๆครับปลอดสารพิษ จากเขาครับพี่น้อง บ่ได้เอาหัวมานำดอกครับพี่น้องจงหัวไว้ให้มันเกิด แล้วก็เมล็ดมันก็หล่นมันก็สิงอกเงยอีกครับพี่น้อง มื้อหน้ามื้อรุ่นก็ไปหามาอีกครับพี่น้อง
โอนไปเลย
มันมันจะออกเรื่อยๆครับพี่น้องครับมันสิออกเรื่อยๆครับ เอ้าจังใดกะคลิปนี้ก็ขอฝาก ไว้นำแน่ครับพี่น้อง อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องเด้อ จังสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ